สวัสดีค่ะสำหรับชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้หมอเมศรีคเนชานะคะ จะมาพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์เกี่ยวกับการเงิน ขอโทษทีส่งช้าไปนิดนึง อย่าว่ากันนะ การเงินในสัปดาห์นี้เราจะเป็นยังไงกันบ้างของแต่ละราศีสัปดาห์นี้คือวันที่เท่าไหร่กันบ้าง วันที่วันอาทิตย์ที่สี่นะคะ วันอาทิตย์ที่สี่ถึงวันเสาร์ที่สิบเมษายนนะคะ การเงินของแต่ละราศีจะเป็นยังไง มีอะไรดียังไงแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอพรก่อนนะจ๊ะที่รักจ๋า ขอพรก่อน โอมสิคเนสายนามหา ขอความแม่นยำจงบังเกิด อย่าลืมนะคะ ชมกันแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งให้หมอเมย์ด้วยนะคะ สำหรับเพจคนเหนือดวงตรวจดวงฟรีนะ อ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือบน YouTube นะคะ ตรวจดวงฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ดูกัน เดี๋ยวหมอเมย์จะเปิดรวดเดียวเลยนะ ทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละราศีการเงินในสัปดาห์นี้เป็นยังไงนะคะ นะครบทั้ง สิบสอง ราศีในสัปดาห์นี้นะคะ ว่าแต่ละราศีจะเป็นยังไงนะคะ แต่ละราศีจะเป็นยังไงกันบ้าง เฉพาะเรื่องเรื่องดวงการเงินเท่านั้นนะจ๊ะที่รัก การเงินเท่านั้นนะจ๊ะ อ่ะ เริ่มต้นที่ราศีเมษนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม ราศีเมษในสัปดาห์นี้ระวังใบนี้คือการได้รับหมายศาล การทวงหนี้สิน การถูกติดตามในช่วงสัปดาห์นี้นะจ๊ะ ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ก็ เอ่อ เขาเรียกอะไร ทำเรื่องผ่อนผันกันไปนะ เออ ถ้าใครแบบว่าไม่ไหวหรือหนักหนาสาหัสก็ทำเรื่องผ่อนผันกันไป เพราะหน้าไพ่ใบนี้ถ้ารุนแรงคือการขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ เออ การมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องการเงินของเรานะคะ ก็สู้ๆนะ เศรษฐกิจยุคนี้สมัยนี้นะคะ เมย์เข้าใจอยู่นะคะ มันก็เป็นกันทุกแทบราศีแหละ เอาว่าง่ายๆ บางราศีก็หมุนกันไม่ทัน แต่ว่าราศีเมษนี่ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างชัดเจนนิดนึงนะจ๊ะ ถัดไปราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ดูซิการเงินสัปดาห์นี้เป็นยังไง สัปดาห์นี้ก็คือวันที่สี่ วันเสาร์ที่ เอ่อ วันอาทิตย์ที่สี่ ถึงวันเสาร์ที่สิบ เมษายนนะจ๊ะที่รักจ๋า ฝับ อืม สัปดาห์นี้ของชาวราศีพฤษภถือว่าดีนะคะ สิ่งที่ทำมานะคะ สิ่งที่ทำมาหรือทำอยู่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หมายความว่าอะไร หมายความว่าอย่างเช่นเราลงทุนทำธุรกิจอะไรอยู่ หรือเราลองเงินอะไรอยู่ก็ตามแต่มีโอกาสที่จะได้ มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวัง นะ เออ ขอให้เทิกดีการเงิน เออ ดีงามพระรามแปด จัดไป ต่อไปนะคะ ราศีมิถุนนะคะ ราศีมิถุน คนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ การเงินสัปดาห์นี้ของชาวราศีมิถุนเป็นยังไง เขาเรียกว่าต้องปรับตัวนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานะหรือสภาวะการเงินของตัวเราเองนะคะ ปรับตัวหรือว่าใบนี้อีกมุมนึงนะ การพัฒนาการ แต่ไม่มองว่าคำว่าพัฒนาการเกี่ยวกับการเงินคืออะไร เกี่ยวกับว่า เอ่อ พอเรารู้ว่าการเงินเราเป็นเช่นไรใช่ไหม เราก็ต้องหาหนทาง ถูกไหม เออ แค่นั้นเอง หาหนทางเพื่อให้มีรายได้เพิ่มหรืออะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าใครไม่ได้มีแบบว่า เออ จะหารายได้อะไรเพิ่ม ใบนี้คือการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์การเงินหรือภาวะการเงินของตัวคุณเองนะ จะช็อตหรือจะมีเยอะหรือจะอะไรต้องดูตามสถานการณ์ณตอนนั้นของเราในภายในสัปดาห์นี้นะ หน้าไพ่ไม่ได้แย่ไม่ได้เสียนะคะ ต่อไปนะคะ ราศีกรกฎ คนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม การเงินสัปดาห์นี้นี่ เขาเรียกว่าการที่จะได้เงินมาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะมีเงินเข้าดีไหมดีนะคะ หน้าไพ่บอกบอกถึงการทำคุณคนไม่ขึ้น แต่พอแปลเรื่องการเงินเนี่ย พอมันแปลเรื่องการเงินสิ่งที่เมย์มองคือ เฮ้ย เงินที่เรารออยู่หรือสิ่งที่เราทำลงไปแล้วผลกำไรที่มันออกมามันไม่เต็มที่ มันได้มาไม่อย่างที่ไม่ได้ มันได้มาอย่างที่เรา อะไรนะ อย่างที่เราไม่ได้ มันน้อยกว่าที่เราคิดอะ เออ แหมกว่าจะหาคำได้เนาะ <laughs> มันได้น้อยกว่าที่เราคิด เออ มันกลายเป็นแบบนี้ไปนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าท้อนะ ทำมันต่อไป ถามเรื่องโชคลาภได้ไหม ก็อาจจะได้ตัวเล็กๆน้อยๆ ในสัปดาห์นี้ใครที่ชอบเล่นโชคลาภรายวันอะไรเงี้ย อ่ะ ก็มีโอกาสได้อยู่เหมือนกันนะคะ อ่า ต่อไป ชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์สัปดาห์ อ่า คนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน การเงินสัปดาห์นี้มีอะไรที่ต้องตัดสินใจหรือมีอะไรที่ต้องจ่ายแต่เลือกจ่ายไม่ได้ มี อันนี้ก็สำคัญ อันนั้นก็สำคัญ จะเอาไงดี เออ อุปสรรคติดขัดนิดหน่อยนะคะ ปัญหาการเงินของชาวราศีสิงห์นะคะ อ่ะ ต่อ ราศีกัน ราศีกันคนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม การเงินสัปดาห์นี้เป็นไงเนาะ การเงินสัปดาห์นี้นะคะสำหรับชาวราศี กันนะ ชาวราศีกันค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ จะเดินทางไปติดต่อเจรจาการเงินมีโอกาสที่จะสำเร็จ อยากจะลุ้นโชครายวัน ก็ต้องเป็นโชคที่มาจากแดนไกล ต้องมาต้องเป็นโชคจากการเดินทางนะ ต้องเป็นแบบนี้นะคะ ถึงจะดีนะคะ ขอให้โชคดีสำหรับการเงินนะ ต่อไปราศีตุล ราศีตุลคนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ไพ่ใบนี้ค่อนข้างในลักษณะดีนิดนึงตรงที่ว่า เป็นเงินหมุน จะช็อตก็ไม่ช็อต จังหวะเหมือนจะช็อตก็มีเงินเข้ามา ถ้าโชคลาภก็ถูกนิดๆหน่อยๆ เล็กๆน้อยๆ อ่า พวกโชค พวกโชคลาภรายวันนะ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะ ได้มาจ่ายไป เป็นเงินหมุน เป็นเงินหมุน ใช่ว่าจะดีแต่ในมุมมองของเมย์มองในแง่ว่าดีนะ เราไม่ช็อต เออ เราไม่ได้ติดขาด เหมือนจะติดแต่ไม่ติดขาด ได้มาแล้วจ่าย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สัปดาห์นี้ค่อนข้างเงินหมุนดีอยู่นะจ๊ะ ต่อไปชาวราศีพิจิก คนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ใบนี้นะคะ บอกถึงการเรียนรู้ ออกแนวสายมูด้วย ออกแนวสายมูด้วย บอกถึงการเรียนรู้ เรียนรู้อะไร หมอเมย์ ถามเรื่องการเงินนะ เออ ถามเรื่องการเงินนะ เรียนรู้อะไร เรียนรู้ว่าการเงินของเราที่ผ่านมาเป็นยังไง แล้วก็ดูการใช้เงินตัวเองวางแผนนะคะ มันเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะได้ไม่เกิดปัญหาอย่างที่เคยเป็นมานะเออ หรืออีกมุมหนึ่งอีกแง่หนึ่งการทำบัญชีต่างๆ เพื่อให้เรารู้รายรับรายจ่ายของตัวเราเองนะคะ อีกแง่ที่บอกว่าสายมู ติดขัดอยากมีโชคทำไง มันทำบุญทำทาน สวดมนต์ขอพร อ่า เล่นของกันสักนิดนึง ลองดูแล้วกันค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ สายมูก็มานะ ต่อไป ราศี ธนูคนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคม การเงินสัปดาห์นี้เป็นยังไง จะทำอะไรล่ะจ๊ะที่รัก ใบนี้บอกถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ จะลงทุนทำอะไรหรือเปล่า ถามการเงิน ถามเรื่องเงิน แต่ไพ่เงินไม่ออก เป็นไพ่เกี่ยวกับงาน หรือการลงทุนนะคะ ให้ศึกษา ให้ตั้งใจ เขาเรียกว่าตั้งใจศึกษาก่อนแล้วก็ลงมือทำลงทุนทำก็ได้นะจะต่อยอดได้ไหมเดี๋ยวดูอีกเรื่องดูที่ความมุ่งมั่นของตัวเราเองดูที่ว่าเราตั้งใจจริงกับการลงทุนหรือการทำสิ่งนี้ไหมที่จะต่อที่แบบว่าจะให้ได้เงินงอกเงยขึ้นมานะคะหน้าไพ่ไม่ได้เสียติดขัดไหมการเงินยังไม่ติดขัดนะคะอ่ะต่อไป ราศีมกรนะคะราศีมกร คนที่เกิดในช่วงวันที่สิบสี่มกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์ใบนี้บอกถึงความน่ายินดีมีเรื่องดีๆเข้ามาหมายความว่าการเงินของคุณจะมีอะไรดีๆเข้ามาแล้ว หรือรออะไรอยู่แล้วได้เงินได้สิ่งที่คุณรอคอยได้เงินที่คุณรอคอยอยู่หรืออาจจะมีโชคแบบฟุกๆก็ได้นะคะนี่เกิดปาฏิหาริย์กับตัวเองได้เสมอ นะคะขอให้เชื่อขอให้เชื่อในพลังบวกขอให้เชื่อในสิ่งดีๆที่จะได้เข้ามานะสัปดาห์นี้ขอให้คุณโชคดีสำหรับชาวราศีมกร ต่อไปราศีกุมคนที่เกิดในช่วงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสามมีนาคมนะคะสิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสามมีนาคมใบนี้บอกถึงความผิดหวัง ความผิดหวังเสียใจรอเงินเหรอไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้นี้ไม่ได้คาดหวังว่าต้องได้เท่านี้ถ้าได้ก็ได้ไม่เท่านั้นเท่าที่เราหวัง นะคะใบนี้บอกถึงความผิดหวังเกี่ยวกับเงิน นะ ไม่ต้องไปคาดหวังเลยไม่ต้องไปรอ แต่เราทำอะไรของเราให้มันเต็มที่แล้วกันเพื่อให้เพื่อแบบว่ามันจะได้มีเงินเข้ามาสร้างรายได้ให้กับตัวเองอย่าไปเน้นเรื่องโชคลาภจนเกินไปนะคะสำหรับชาวราศีกุมสุดท้ายแล้วชาวราศีมีนคนที่เกิดในช่วงวันที่สิบสี่มีนาคมถึงสิบสองเมษายนนะคะไพ่ใบนี้โอ้โห บอกถึงความย่ำแย่การเงินติดขัด ฝุดๆใช้ภาษาวัยรุ่น <laughs> การเงินติดขัดสุดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เมย์มองอย่าดูหน้าไพ่นานเลยรู้สึกมันห่อเหี่ยวเนาะเออมันห่อเหี่ยวมันช้ำเนาะอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมีนนะคะมันทำบุญทำทาน สวดมนต์พระคาถาเงินล้าน นะคะสวดมนต์พระคาถาเงินล้านพยายามสวดให้ได้วันละเก้าจบ อย่างน้อยหนึ่งจบก็ได้ นะคะอย่างน้อยหนึ่งจบก็ได้ก็ได้นะต่อวันสวดมันทุกวันทุกวันทุกวันแต่อยากให้สวดวันละเก้าจบ เพื่ออะไรหนึ่งการสวดมนต์คือการสร้างสมาธิให้กับตัวเองสองมีความตั้งจิตตั้งใจอยากจะให้เงินเข้ามาอยากจะหมดหนี้หมดสินอยากจะมีเงินทองไหลมาเทมาดุจดังสายน้ำอันนี้ส่งตรงนี้ถ้าเรามีความตั้งจิตตั้งใจอ่ะ มันเพิ่มพลังได้นะเออเพราะฉะนั้นอ๋ออย่าลืมทำทานด้วยนะจ๊ะที่รักสำหรับชาวราศีมีนเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเมย์แนะนำเทคนิคให้ไปแล้วนะคะ ไปทำกัน นะ ไปลองดูก็ได้ สักเดือนหนึ่งไม่เสียหาย เพราะไม่ได้ให้ไปเสียตังอะไรนะคะสำหรับชาวราศีอื่นอยากทำตามได้เพื่ออะไร เสริมตัวเราเอง เราจะได้มีเงินเพิ่มขึ้นอ๋อ จากที่ดีมันจะได้ดียิ่งขึ้น ถูกไหมเออนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับการเงินในสัปดาห์นี้ของแต่ละราศีนะคะ เมย์จะทำคลิปส่งให้ทุกสัปดาห์ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆให้เมย์ด้วยนะจ๊ะสำหรับ คนเหนือดวงตรวจดวงฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามใน ไลน์ แอดด้วยนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ตัว A A กลมๆนะ ตัว A S I นะคะ A กลมๆเนาะ horofree H O R O F R E E นะคะ horofree นะ แล้วพบกันนะคะ ในนั้นมีเช็คดวง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆนะ แวะมานะ บ๊ายบาย